นะ
อืม
โอ้ย
เนาะจบอยู่นี่แหละ เบิ่งละหลายโพด
โอ้ยผู้แม่นมันเลยหอยทั้งนั้นเลยผู้ อืมพี่น้อง ครับพุ่นนะพุ่นนะแม่นหมดเลย
เนาะ
ครับ
มันรวมกันอยู่นี่เบิด
กระหลายโพด เอา สวัสดียามแลงจ้ะพี่น้อง เอาหนึ่งเก็บของนางคนหนึ่งสั่น โอเคสวัสดีพี่น้องก่อน ครับ มาเก็บบักกะทันแล้วก็สิมาเบิ่งหอยของไงน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยลมขนาดเลยเป็นวืดวืดเลย
บ่ได้เพื่อนเราเขียนว่า
มันเข้า ที่มันเข้าป่าหนามเก็บมาได้นะ
เนาะ สั่นโลดอย่ามันอ๋อ
สั่นได้ทางนี้มันลงแถวๆนี้แหละ
เออมันจะหล่นลงข้างล่างนี่เลย
ฟ้าเวลาที่มัน
อืม
มันจะกินบ่เบิด
ดกขนาดเลย แต่ว่า มันยังเขียวอยู่จ้ะมันยังบ่ค่อยหันปานใด หมากกระทันข้างทาง ดกคัก ต้นนี้แซ่บจ้ะออกส้มๆหวานๆจิ้มพริกเกลือโอ้ยน้ำลายแตก เพิ่นมาตอนกิ่งมันเพิ่นมาแต่งไอ้ กิ่งไม้ในทางมันก็เลยเป็น พอดี เก็บยากพอดีเขาไปเก็บหมากกระทันยาก อุ้ยล้ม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  เขากล้องเขาขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ลมมาที่หนา
ลมอีหลีมือนี่เมื่อวานบ่ปานไหนมือนี่ลมแรงคัก น่ะ วืดๆเลย ยังอยู่บ่เคนเด้อหน่วยแดงๆค่ะเอากองไว้โอ้ยลม ลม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 
นั่นเรา
เกาะตาได้แล้ว
อืม
หอยเชอรี่ หัวเบิ่ง น่ะงูหยังคะ มันไงกบบ่
จ้ะ
แต่ก่อนอยู่ให้นาแต่วันนี้หลายหลายไง กบปีกายนี่ หอยหอยหอย เป็นหรือตาย
จูบ
เหมือนปักใหญ่
อืมเป็นอยู่
ปาด เอ้ยลองครัวเบิ่ง หัวไหม
อืมมันจูบ
นั่น
มันเป็นไง
ทำตีนฮะลงหันเบิ่งเด้อเผื่อมีกบ
เน่ามัน
ปาดมันตายกองอีเล่เลยหอยจูบ
อืม เน่ามันเลยได้นี่
อืม
อืม
มันคือตายจ้ะ
มันยัง นี่ นี่ใหญ่ไหม
โอ้ ข้างบนหันไปตายเด้อ น่ะบ่เคนมันเป็นไงหยังไงกบบ่
นั่นดิเน่าหมด
เออหนูเป็นไงเนาะ
ตันเลย
นี่กุ๊บ เรียก
กึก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 
หืม
กึกกึก
มีกระปู ปูปูด้วยนี่
ขุดบังดูลึกบ่ หูปูขุดบังดูว่าลึกบ่
หืมดีดิ ติด
หน้ามันเพิ่งแห้งเลยนะบ่กิน มันหอยกบบ่ กดปูดไงไปเมื่อกี้นี่
อืม อืม
บ่แม่นเนาะ
อือฮึ
อันนี้หอยบ่ ตายแล้ว
ได้ หืม
ตายเน่าหมดเลยครับ
อืมมันคือตายเนาะ ตาย
ได้
อ้วนของพวก เด็ก ปอเปิดขึ้นเลย
เป็นแต่เป็นเลยล่ะ เป็นบ่หรือตาย
โอเค เป็นเป็น
อืมเป็นแล้วมา
อ๋อ
หาไว้หาเทามาลาบบัดนี้ นั่นน่ะกึกกึกอยู่นั่นน่ะ
เป็นเป็น
อุ้ยเป็นได้แถวนี้
ฝั่งนะ
อืม ดูดิ หนูบ้างใหญ่เลย นั่นเด็ก
โอ้ตอนหนูหอยเป็นแต่ว่ามัน
อืม โอ้
ยังบ่นั่นแล้ว
อีก
เห็นทุกมืออยู่นี่ มึงเนี่ยมีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
เนาะ เน่าตาย
ที่ไหนเนี่ย
อืม ตรงนี้เปลือกเน่า
อืมเป็นเป็นเป็น
เป็นบ่
เออมันมีเปลือกอยู่ เป็น
โอ้ตะกร้าความ
<laughs>
ป้าดทำมันหันหันหน่วยบักใหญ่ดีเด้ เห็นไหม ป้าดพี่น้องมึงไหม สิบสาวหน่วยแล้วพอแกง ไม่ได้พอแกง
อืม โอ้โห
เป็นบ่ ตาย
ตาย เป็นแต่ตาย
อืมเป็นหอย อืมก็นี่
เป็นหรือตาย
ต้องสูงมาก
เป็น
อืม
ยังบลงให้นา ตรงนี้น้ำแห้งหลังหมู่ นั่นน่ะแก๊กแก๊ก ตาย อือฮึเสร็จแล้ว จูนก็กุ๊กแก๊บแก๊บ
ตายความนาน เอา นี่ตาเปิดแล้ว
น้ำแห้งเลยคือว่าตายเนาะบ่เข้าใจ ดินยังซุ่มอยู่เลย เออถ้าแบบดินมันแห้งนานเลยว่าไปอย่าง
อืม มันก็หมดดี
อืม เปลือกกองเอเล่อยู่
ได้
ได้มันก็ต้องเน่า
อืม
อืมเป็นเป็น สองตัว
สิได้โอ้ยพุ่นน่ะเด้อมึงเด้อน่ะน้องจ๋าถ้าเพิ่นเป็นก็ได้
อืม
เออ ถ้าเพิ่นได้เป็นก็หน่วยบักใหญ่ เอ้าหน่วยใหญ่อาศัยว่า
ใหญ่ดีเด้
ได้ นานๆเจอก็อย่ามันมันใหญ่ เกาะไปตามริมฝั่งนี้เนาะ
อืม สอง เห็นอีก แข็งขนาด
ดินเริ่มแข็งแล้ว ตอนที่เรามาล่าสุด ยังอ่อนอยู่
อยู่กัน กลุ่มเลย แหงไปที่ถือเพิ่น
อืมพวกยับขึ้นไปพวก อันนี้
อืม
อืมถึกแล้ว
นี่นี่ นี่นี่
ระวังนา เห็นเห็นรังไว้ไว้นั่นแหละนั่น นั่นดินั่นดิ
อืม มาทางพี่สติ๊ก
นั่นเด้ปาดแม่นหมดเลยนี่
นี่ก็ มาทางพี่ อืม เต็มเลย อืม
มันก็ตุ่มก็ได้หลาย ง่ายเอาง่ายเอา
อืม
ไปขึ้นไปถึงกูเลย เจอแล้ว เจอเลยคนนี้ทางนี้แม่น
ติดคอรถไถแล้วยันเห็นนี่นะ
เนาะ
หอยรถเกี่ยวเนี่ย ยินตะขาบ
เอารถเกี่ยวเหยียบ เพราะนี่ ทางอยู่ที่นั่นออกแล้วหนึ่ง
อะไร อืม มันจะไม่ตายแล้ว
อืมซับ
นี่มันก้อนหินด้วยนี่ มันอยู่ใกล้เสียมโบ เบรกไม่ทัน อืม อืม
ดูดิหน่วยนึง ควัดออกไปเลย
อืม หลายน่ะมุมนี้ อืม
ไส้กำลังดีต้มเลย
อืม
เหมือนทั้งต้มเลยเพราะบอกเกณฑ์ซับแทบทุกหน่วย
อืม
ไม่มืออาชีพเลย เห็นแล้วมันก็
เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่
ยาดอกเมืองสิไปข้างน้ำต้มเลยน่ะ เป็นไปทางผู้บางคนเลาะมาที่นี่แหละนี่
อืมไม่ใช่
อันนี้ หลายอีเด่น มากี่รอบกับเบิดมุมนี้
อืม
อันนี้
อืมอืม อืม
ลึกนะ ลึกหลายนะ
หลายติดติดกันเลย
อืม ลิ้นบัดแข็งเลย
มันก็แม่นนี่
อันนี้อันนี้ แม่นเลย
ลม กินหาอีกแล้วบ่
อืม ถุงมือก็เอามาเด้อ ยังกองเด้
แต่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใส่
จ้ะ
อืมเอาลงมาจากต้นมะกะทันนี่เขาก็ลงไปไอ้ลุกนั้น แต่ขึ้นมานี่ อืมค่ะไปเพิ่ง เออแบบนั้นน่ะบ่อน้ำขวมเลยนะแต่จะมี มากับน้องอยู่กับแถวแถวนั้นอันนั้นนะแถวต้นจานนะ มาต่อนี้
น่ะ
จับ <laughs> ภาพสอง ให้ฮะดูต่อกันค่ะ ขวบประตุมไปขวบให้ต่อกัน ขึ้นตะกร้าเลย เอาเท่าแบบนี้เนาะโอเคเนาะ มันลาบ มือหาสดเด้แซ่บคัก ซื้ออยู่ตลาด ตลาดนัดไทยลาวเท่าอุเทน บ่ค่อยเจอทางนี้ อ่ะเจอละ ถ้าเจอมันจะอยู่เป็นกลุ่มๆก้อนๆเลย ตายบ่ทางพู ซับแล้ว เดี๋ยว นางบ่อนมันก็ตาย มดแมงไปเจาะเอาบ่
แม่น
ลำพัง ดินแห้งนี่มันบ่ตายดอกเพราะตรงนั้นดินซุ่มกระดอมันก็ยังตาย บางทีก็มีมดมีอย่างไปกินมันเนาะ
อืมเต็มอยู่นี่สติ๊ก
เต็มเลย ปาดคอให้เบิด ให้เห็นชัดๆเลย
อืม นี่
ปาด
นู่น นี่อยู่ข้างบนนี่
เอาที่เนาะ นี่นะ ตรงนี้ก็ยันมี
นี่ก็
เอาดินออกมาถึงที่เลยนี่นั่นดิ
นี่
ดูดิ
ยาว
ป๊าดพี่น้องจ๋า
นะ
พี่มาฮอพี่ นี่ก็มีนี่เต็มนึงเลยอยู่นี่นี่บริเวณนี่ค่ะโอเคง่ายขึ้นด้วยค่ะ
นี่คือ
เอาเสียมเซาะเอาแต่ดินขึ้น เปิดแต่ดินขึ้นนี่นั่นน่ะนั่นน่ะ อืม หมู่บ้านหอยง่ายหอยไปนำ
ติดไปนะมัน นี่ดิ ติดไปนำเลย
อืม ป๊าดถูกพี่น้องเพื่อดิเพื่อดิ นี่แถวนี้แหละแถวนี้ก็มีนี่นี่นี่ คุณน่ะ
อืม
โอ้ย
ทุนเนาะจบอยู่นี่แหละ เบิ่งละหลายโพด
โอ้ยโหแม่นมันเลยหอยทั้งนั้นเลยโห อืมพี่น้อง ป๊าดคุณน่ะคุณน่ะแม่นหมดเลย
ครับ
ป๊าด
มันรวมกันอยู่นี่เบิด
กระหลายโพด เอ้าทิ้ง
อืม
เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวง่ายๆมาโดด
เดี๋ยว อืม อืม ไม่จู่บัน อืม อืมไล่ไปนู่นนี่ป้าเต็มเลย
มันนะ แป๊บเดียวครึ่งตะกร้าเลย หลายอีหลีต่อกันนี่แหละที่เดิมนี่
น่าจะทำอย่างนี้
เอาหัวไป พี่น้องจ๋า สิกลับแล้ว
ดี
ไม่ยัง สิตะเวนตกดินล่ะ
แป๊บเดียวเด้อ
หาโมงก็มืดละนี่เด้ หอยได้บักหลายนึงจะเกือบเต็มตะกร้า แต่ก็ได้มากระทัน ได้เมื่อกินส้ม
เตรียมแจ่วแล้วมักแจ่วไปใส่
นั่งรำวงกินด้วย พริกเกลือก็ได้น้ำปลาแดกก็ได้ให้แซ่บ
อืมเพราะว่าต้นนี้มัน
เหลืองๆเนี่ยเขียวเนี่ย
เปรี้ยวเปรี้ยวๆหวานๆแซ่บอยู่หมกปาก
ไปเมื่อบัดนี้มันสิมืด ลาพี่น้องเมื่อเลยเนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปกลับบ้าน